ท่านผู้ชมคะตอนนี้บ้านเรามีหมาใหม่2ตัว แต่ว่าหมาใหม่หน้าตาคุ้นๆไหมดูสิ <laughs> โม ทำไมเธอหน้าแหลมอย่างนี้ยอง หน้าตาเธอเปลี่ยนไปมาก เดี๋ยวขึ้นรูป before after ให้ดูอันนี้คือแบบปัจจุบันนะ ปกติ2ตัวนี้มันไม่ใช่หน้า อันนี้นี่ดูโมเขาทำสิเขาชอบทำอย่างนี้เวลาเขาจะอ้อนแล้วแม่บอกว่าน่ารักน่ารักน่ารัก ดูดิอาม่า บ้านเรามีหมาใหม่2ตัว ดูหน้ายองดิโอ๊ยอาม่าเกิดอะไรขึ้น
อาม่าเห็นหน้ามันลบก็เลย ตัดเอง
ตัด
ตัด
ดูดิพยองหน้าเธอเป็นแหลมเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนหมา
ตอนแรกนะก็
อะไรวะ
สวยอ่ะ พี่สาบอกตรงนี้อีกนิดตรงนี้อีกหน่อยพี่สาชี้ให้ก็งับไปเรื่อยๆ
อ้าวโทษพี่สาซะงั้น เดี๋ยวก่อนนะคือจริงๆปกติ2ตัวเนี้ยถ้าอาบน้ำที่บ้านก็คืออาบเฉยๆแต่ว่ารอบเนี้ยขนยาวคือถ้าเกิดว่ามีผมมาปิดหน้าหรือขนเริ่มยาวจะไปร้านแต่ยังไม่ได้ไปร้านก็เลยแบบไปร้านทีก็แพงใช่ไหมเดี๋ยวตัดเล็มเองก็ได้ผมม้ายังพูดกับอีไก่ว่าเดี๋ยวตัดเองมีกรรไกรอีไก่บอกว่าเดี๋ยวให้แม่ตัดให้ก็ได้ แม่ก็เลยมาตัดให้ยังไม่ตอนที่แม่กับพี่สามาตัดเนี่ย คือตัวแม่หมายถึงอาม่านะอาม่ากับพี่สามาตัดเนี่ยแม่ไม่อยู่ไงกลับมา
เรียบร้อย
<laughs> หมาใหม่ แล้วอาม่าเอาอะไรตัดอ่ะ
ก็เอากรรไกรนี่แหละ
กรรไกรของกวาง
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็มาตัดกันพี่สาบอกว่าตัดอยู่อาม่าบอกว่าแม่มันจะว่าไหมเนี่ย <laughs> ว่ามาตัดพี่สาก็เลยตกใจว่าอ้าวอาม่าไม่ได้บอกพี่กวางหรอกว่าจะมาตัด เลยเป็นอย่างนี้เลย ทีแรกอ่ะกะว่าอย่างนี้อาม่าจะให้ตัดเฉพาะที่มันทิ่มตา
อ๋อไม่รู้
นี่อาม่าตัดทั้งตัวเลยใช่ไหม
ตัดทั้งตัวเลย
นี่อาม่าเขาว่ากลัวว่าเราจะต้องไปเสียเงินจ้างตัดตัวมันด้วยเนี่ยตัวมันตัดด้วยก็ตรงนี้มันจะสั้นนุ่มโม่อยู่เฉยๆสิตรงก้นเนี่ยจะสั้นกว่าตรง
เสียดายตังค์ เพราะอะไร
ส่วนฮยองเนี่ยตัวสวยใช่ไหมฮยองตัวสวยแต่ขาเนี่ยแหว่งเพราะว่าเป็นพี่สาวบอกว่าขามันเนี่ยเป็นสังกะตังก็เลยต้องงับออกใช่ไหม
ใช่ โอ้โหมันเป็นก้อนใหญ่มากเลยอ่ะตอนแรกไม่ได้ตัดอ่ะ
ทีนี้เนี่ย
สองก้อนใหญ่
หน้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตรงแก้มตรงเนี้ยมันต้องเอาไว้ไงตรงแก้มตรงเนี้ยทีนี้อาม่าตัดเกลี้ยงเลยปกติอ่ะมอลทีสกับมอลติพูอ่ะมันจะน่ารักตรงที่ว่ามันจะต้องมีแก้มสองข้างตรงเนี้ยปกติอ่ะ
ๆอ๋อ ที่ว่าไม่เอาแก้มไว้เพราะอะไรเพราะว่าขนน่ะมันเข้าไปในปาก
ไม่มันก็ต้องตัดให้กลมๆอย่างนี้ไงตัดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัดกลมๆอย่างนี้
แล้วกลัว อ๋อเดี๋ยวเอาเที่ยวหน้า เดี๋ยวหน้าเที่ยวหน้าเอาใหม่เที่ยวหน้าเอาใหม่
เที่ยวหน้าต้องรอยาวก่อนแล้วล่ะกว่านานเลยล่ะกว่าจะยาวเพราะว่าตัดสะกุดเลย
เออ
ตัดสกุลเลยดูจิ
เที่ยวหน้ามาตัด เที่ยวหน้ามาจะตัดผมม้าให้ด้วย
ตัดผมม้าให้ด้วย
เออ
คือตอนเนี่ยตัวฮยองเนี่ยอาม่าตัดสวยละ
สวยสวย
แต่ว่า หน้าเนี่ยยังไม่ผ่าน <laughs> ตัดทรงหมาพุดเดิ้ลใช่ป่ะเนี่ย
ใช่เพราะถ้าสมัยก่อนอยู่ราชบุรีอาม่าเลี้ยงหมาพุดเดิ้ล4ตัวไง
เมื่อ เนี่ยหน้าเลยเป็นอย่างนี้เลยดูสิไหนมาโมมาให้แม่ดูสิเนี่ยดูสิโม
เออก็เลย
<laughs> โมต้องมีแก้มตรงนี้ด้วย <laughs> หนวดโมหายไปไหนหมดเนี่ย
เมื่อคืนถ่ายรูปลงให้อีไก่ดูอีไก่ว่าใหญ่แม่ขัดตัดทรงพุดเดิ้ลได้ไงนี่มันไม่
เนี่ยมันเป็นพุดเดิ้ลเลยนะแหลมเปียบเลยดูดิไม่เหมือนโมดิ <laughs> นี่ถ้าพี่พิมพ์เห็นพี่พิมพ์กรี๊ดสลบแน่เลยคือวันนี้พี่พิมพ์ไม่อยู่ถ้าพี่พิมพ์กลับมาเห็น <laughs> โมยัง
พี่พิมพ์จะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
กลับคือเย็นเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวเย็นนี้
ตายแล้ว
<laughs> ขนยาวไม่ทันละทำไงดี
ยาวไม่ทันทำไงดีไปใส่วิกให้ยอมเดี๋ยวใส่วิกก่อนแล้วลูก
ยองชอบไหมผมทรงใหม่เนี่ยถ้าทางจะชอบนะดูสิ
ดูเขา happy นะเขาสบายอ่ะ
มันตอนแรกอะผมมันทิ่มตาอาม่าตัดเกลียนเลยโอเคอะแต่ว่ามันอากาศร้อนด้วยเอาสั้นๆ
เปล่าหรอก ขนเขาเข้าไปอยู่ในปากไงเขากลัวเขากิน
โม เธอเป็นหมาพุดเดิ้ล <laughs> โอเคก็อาม่าอุตส่าห์ตัดให้นะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่สาแล้วตัดยังไงอะสภาพการตัดอะ
ก็เอาขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาผ้ารองแล้วก็ พี่สาก็อาบน้ำให้ฮยองอาม่าก็เล็มของ โมโม่ไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่ดื้อ แต่พอฮยองเสร็จปั๊บ ก็เอาฮยองมาเช็ดตัวหมาดๆแล้วก็เล็มแล้วก็เอาโมโม่ไปอาบน้ำพอตัดเสร็จไม่ต้องเป่าเลยพอตัดเสร็จสางไปสางมาแห้งพอดีเลย
อ๋อ เพราะว่านานมากใช่ไหมกว่าจะตัดเสร็จ
นานมากคุยจะเสร็จ สองคนกับสานะ แล้วฮยองเนี่ยชอบเลีย
เนี่ยจับปุ๊บก็เลียเลยเนี่ย
เลียปั๊บเลยเนี่ยแล้วที่ดูตัดไปเลียไปเราก็จะกระจีแล้วเลียกลางใจมือด้วยแล้วก็จับเงี้ยเลียอย่างเงี้ย
ฮยองเธอ <laughs> ขำมากเลยดูดิดู
นี่กลายเป็นแบบนี้ไปเลย
หน้าด
ตอนแรกหูน่าจะไม่ตัดออกสั้นงี้
ิ หูก็กุด
พี่สาบอกว่าอาม่าตัดหูหน่อย
ไอหูโอเคแต่ตรงเนี้ยมันต้องมีแก้มตรงนี้ไงมันเมื่อไหร่จะยาวเนี่ยโอ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอาบน้ำบ่อยๆเดี๋ยวก็ยาว
อ่ะนะโอเค
นี่ยังมาดูเลยว่าวันนี้จะต้องเล็มตรงนี้อีกหน่อย
ไม่ต้องแล้วพอแล้วไม่ต้องเล็มแล้วมา
แม่มันไม่สวยอ่ะ
ช่างมันเดี๋ยวมันก็ยาวๆนะไม่ต้องแล้วแค่นี้ก็กุดจะแย่อยู่แล้วเนาะ
กินอะไรคะ เกี่ยวกินอะไรอ่ะ
ใครทำโมกับยองแบบนี อาม่าค่ะ อาม่าทำ
เหมือนหมาไทยเลย
หน้าแหลมเปียบทั้งคู่เลยดูดิ
เฮ้ยพี่ขอไปล้างมือก่อนนะยอง มือเลอะขนมใครทำหนูลูก
บอกแล้วเดี๋ยวน้องพิมพ์กลับมาต้องกรี๊ดลั่นบ้าน กรี๊ดจริงๆด้วย ดูดิหน้าเปลี่ยนไปเลย พี่สาวบอกหน้าแหลมไม่มาจิ้งจอก ตลกมากเลยอะตอนแรกพี่สาวก็บอกตอนที่พี่อาม่าเขาตัดเสร็จใช่ป่ะพี่สาก็บอกมาบอกแม่แล้วแม่ยังไม่เห็นแม่ก็บอกว่าแล้วเป็นไงแหว่งไหมสามีก็ยิ้ม พี่ฟังไปดูเองแล้วกัน <laughs> คือไม่รู้จะบรรยายยังไงคือมันไม่ได้แหว่งนะแต่มันแบบมันเปลี่ยนไปเลย
โอ้ย โม่ถีบอก
เนี่ยแล้วดูขายองดิ คืออาม่าบอกว่ามันเป็นสังกะตังเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู <laughs> ยองมาดีกันแล้วคือเป็นสังกะตังแล้วมันก็เลยต้องไถจนเนี่ยมันเลยต้อง เงี้ยแล้วทีเนี้ยอาม่าก็เลยบอกว่าคุยกันอยู่นะเมื่อเช้าอาม่าบอกว่าอุ๊ย มันยังไม่เรียบเนี่ยเดี๋ยวเป็นไกลมาเล็มเลยบอกหยุด อาม่าหยุดอย่าเล็มห้ามเล็มแล้วคือแบบปกติโมไม่ตั้งแต่เกิดมาเลยอะโมไม่เคยตัดแบบนี้เลยคือปกติจะต้องมีตรงนี้ตลอดเพราะว่ามันเป็น